คิม จองอึนเดินทางไปถึงรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ได้พบกับวลาดิมีร์ปูติน ประธานาธิบดีผู้นำสูงสุดของรัสเซีย ไปเจอกันที่ศูนย์อวกาศวอสตอชนีนะคะ ทีแรกนึกว่าจะไปเจอกันที่เมืองวลาดิวอสต็อก แต่ปรากฏว่าอ่ะมาเจอกันที่นี่ นักข่าวจับตาเลยลงไปปั๊บ shake hand จับมือสบตากันจับเวลาด้วย สี่สิบ วินาที โอ้โห ชื่นมื่นจริงๆ รัสเซียเนี่ยอยากได้อาวุธ อยากได้ยุทธภัณฑ์ ในขณะที่ฝั่งของเกาหลีเหนือเองก็อยากได้เทคโนโลยีความรู้เกี่ยวกับดาวเทียม หรือว่าการปล่อยจรวด เพราะฉะนั้นทั่วโลกก็เลยจับตาค่ะว่าการไปเจอกันของสองคนนี้สองผู้นำในครั้งนี้จะแลกเปลี่ยนอะไรกันหรือไม่ ที่สุดแล้วปูตินบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเกาหลีเหนือในเรื่องของการสร้างดาวเทียม หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเกาหลีเหนือล้มเหลวนะคะ พยายามจะปล่อยดาวเทียมจรวดแต่ล้มเหลวไป และนอกจากนั้นปูตินก็ตอบรับด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะไปเยี่ยมเกาหลีเหนือคืนด้วยนะคะ กลับคืนกัน ในขณะที่คิม จองอึนบอกเลยว่าเกาหลีเหนือจะอยู่เคียงข้างรัสเซียตลอดไป จะสนับสนุนทุกการตัดสินใจของวลาดิมีร์ปูติน โอ้โห หวานกันจริงๆ มีแต่คนจับตาค่ะว่าแล้วตกลงยังไงอะเรื่องอาวุธอะเขาเจรจากันด้วยหรือเปล่า นักข่าวถามด้วยนะคะ แต่ก็ปฏิเสธทั้งคู่ไม่ได้บอกแต่อย่างใด การเดินทางไปรัสเซียในครั้งนี้ของคิม จองอึนนั่งรถไฟหุ้มเกราะไปค่ะ ลำสีเขียวๆ จริงๆ เห็นกันมาหลายรอบแล้ว เพราะว่ารถไฟของผู้นำเกาหลีเหนือเนี่ยใช้กันมาต้องใช้คำว่าชั่วอายุตระกูลคิม ใช้กันมาหมดค่ะ ตั้งแต่รุ่นปู่คิมอิลซุง รุ่นพ่อคิมจองอิล จนกระทั่งมาถึงรุ่นลูกคิม จองอึนนะคะ ซึ่ง เอ่อเขาบอกว่าจริงๆต้นกำเนิดเนี่ยมาจากสหภาพโซเวียตนะคะ รถไฟขบวนนี้ นี่ถือเป็นการเดินทางครั้งแรกในรอบ สี่ ปีของคิม จองอึน หลังจากโควิด สิบเก้า จำได้ไหมคะ ตอนนั้นมีข่าวลือหายเงียบไปเลย ปิดตัวปลีกตัวไปเลย แต่ว่าล่าสุดก็คือนี่แหละค่ะ ได้ปรากฏตัวในการเดินทางครั้งนี้อย่างเป็นทางการ รถไฟของคิม จองอึนที่ว่าเนี่ยฝรั่งใช้คำว่า Kim's Crazy Train คือมันไม่ธรรมดาจริงๆ มันสุดๆจริงๆ แต่บางคนตั้งคำถามเหมือนกันว่า แล้วทำไมต้องไปรถไฟอ่ะ เออ ผู้นำทำไมเขาไม่ขึ้นเครื่องบินกัน จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องของการกลัวเครื่องบินนะคะ กลัวกันมาตั้งแต่ต้นตระกูล คือคุณปู่แล้วก็ตัวคุณพ่อเนี่ยกลัวเครื่องบิน แต่ว่าคิม จองอึนไม่กลัวหรอกค่ะ เรียนเมืองนอกไปเรียนสวิตเซอร์แลนด์ นั่ง private jet เคยไปนั่ง Boeing ของ China Airlines ก็เคยนั่งมาแล้ว บินอยู่แล้วไม่ได้กลัว แต่การเลือกเดินทางด้วยรถไฟเนี่ย บางสื่อก็รายงานวิเคราะห์กันบอกว่าแหมดีกว่าด้วยซ้ำ ปลอดภัยกว่า แล้วก็ที่สำคัญคือสะดวกสบายกว่า สะดวกสบายยังไงไปดูนะคะ รถไฟขบวนนี้มีประมาณสัก สิบถึงสิบห้า ตู้ได้ ความเร็วที่วิ่งเนี่ยวิ่งช้าหน่อยนะคะ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เนื่องจากน้ำหนัก เพราะว่ามันมีชุดหุ้มเกราะกันกระสุนในขบวนรถไฟ ข้างใต้รถไฟอ่ะเขามีแผ่นเหล็กหุ้มเกราะเอาไว้ด้านใต้ คือใครทำอะไรไม่ได้ สองโบกี้สำคัญน่ะ ตู้ห้องนอนกับตู้ห้องทำงาน ห้องทำงานของคิม จองอึน ไม่มีทางที่กระสุนจะเล็ดรอดผ่านไปได้ เป็นพื้นไม้โถงเป็นสีขาว สัญลักษณ์คือโซฟาสีชมพู ไม่รู้ทำไมต้องเป็นสีชมพูเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีพวกโคมไฟประดับ มีครบทุกอย่างค่ะ ความสะดวกสบาย มีห้องประชุม ห้องจัดเลี้ยง ห้องทำงาน ห้องนอน แล้วบางตู้เนี่ยเป็นแบบเปิดโล่งก็มี เพราะว่าเอาไว้ขนยานพาหนะ ในนั้นเนี่ยมี Mercedes-Benz กันกระสุนถึงสองคันนะคะ เอาไปด้วย โอ้โห กันกระสุนซ้อนกันกระสุนเข้าไปอีก พูดถึงเรื่องความสะดวกสบายหน่อย อาหารนานาชาติค่ะ ไม่ต้องห่วงเลย มีอาหารเกาหลี อาหารรัสเซีย อาหารจีน อาหารญี่ปุ่น ฝรั่งเศส มีหมด ไวน์ชั้นเลิศ มีบอกโด มีเบอร์กันดี้ และที่สำคัญเขาบอก fresh lobster lobster สดๆอ่ะ ยังว่ายน้ำเป็นๆก็มีค่ะ ส่วนความบันเทิงมีทุกอย่างทีวีดาวเทียม ตลอดจนนักร้องสาว มีนักร้องสาวในขบวนรถนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีผู้หญิงที่เขาใช้คำว่า lady conductor ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอ่ะ แต่ที่แน่ๆ สาวๆที่จะได้ขึ้นไปบนรถไฟของผู้นำ ต้องผ่านการตรวจจากคุณหมอว่าเป็นสาวพรหมจรรย์ทั้งหมด อืม ไปมอบความบันเทิงให้ ข้อมูลเหล่านี้มาจากอดีตเจ้าหน้าที่ของรัสเซียคนหนึ่งชื่อว่าคอนสแตนติน พูลิคอฟสกี้ เขาเคยได้ไปร่วมเดินทางแล้วก็เลยมาเขียนหนังสือเรื่อง Orient Express แล้วก็บรรยายเอาไว้ค่ะ นอกจากนั้นเรื่องความปลอดภัยก่อนที่จะไปจอดจะไปแวะสถาน เอ้ย ไม่ใช่แวะไปจอดที่สถานีไหนก็ตามเนี่ย สั่งตัดไฟเลยนะคะที่สถานีนั้นเพื่อที่จะได้รักษาความปลอดภัยจะได้ไม่มีขบวนรถไฟคันไหนเข้าใกล้ได้ ซึ่งเอาเข้าจริงๆไม่น่าจะมีใครเข้าใกล้ได้ขนาดนั้นแล้วล่ะค่ะ ไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย มีผ้าปูพรมแดงต้อนรับอย่างดิบดีที่รัสเซีย การพบกันการประชุมสุดยอดของสองผู้นำในครั้งนี้เนี่ยนักวิเคราะห์บอกว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ครั้งสำคัญของโลกเลย เพราะเมื่อใดก็ตามที่สองประเทศนี้จับมือกันร่วมมือกัน ความมั่นคงและเสถียรภาพในภูมิภาคจะมีความอ่อนไหวและท้าทายมากยิ่งขึ้นค่ะ